วันนี้เราจะสร้างเส้นทางในแอป Garmin Explore และส่งไปยังอุปกรณ์ Garmin ที่ใช้งานร่วมกันได้ ด้วยแอป Explore คุณสามารถดาวน์โหลดแผนที่ ลงในสมาร์ทโฟนของคุณและวางแผนการผจญภัยครั้งต่อไปของคุณ ในวิดีโอนี้เราจะใช้นาฬิกา Multisport Garmin fēnix 8 Series รุ่น AMOLED แต่ขั้นตอนจะเหมือนกันกับอุปกรณ์ Garmin ทุกรุ่นที่ใช้งานร่วมกันได้ คุณจะต้องดาวน์โหลดแอป Garmin Explore ลงในสมาร์ทโฟนที่ใช้งานร่วมกันได้ จาก Google Play Store หรือ Apple App Store เราจะใช้สมาร์ทโฟน Android แต่ขั้นตอนจะคล้ายกันบนอุปกรณ์ Apple ภาพรวมสั้นๆของแอปจะปรากฏขึ้นเมื่อคุณเปิดแอป Garmin Explore เลือกเริ่มต้นใช้งาน หากคุณไม่ได้ใช้ Garmin Connect คุณสามารถสร้างบัญชีหรือลงชื่อเข้าใช้บัญชีสำรวจที่มีอยู่แล้วได้ จากนั้นตรวจสอบและยอมรับข้อตกลงสิทธิการใช้งานสำหรับผู้ใช้ปลายทางแล้วเลือก ถัดไป จากนั้นป้อนข้อมูลประจำตัวบัญชีของคุณ จากนั้นกด ถัดไป หากคุณต้องการจัดเก็บข้อมูลของคุณให้เลือก เปิดใช้งานพื้นที่เก็บข้อมูลบนคลาวด์ เมื่อเลือกไม่ใช่ตอนนี้ ข้อมูลของคุณจะซิงก์กับอุปกรณ์เท่านั้น และจะไม่ได้รับการสำรองข้อมูลไปยังบัญชีของคุณ ภาพรวมสั้นๆของแอป Garmin Explore จะพร้อมใช้งาน เมื่อเสร็จแล้วให้เลือก เสร็จสิ้น ตอนนี้อนุญาตให้แอป Explore สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้ แสดงการแจ้งเตือนและสิทธิการเข้าถึงตำแหน่ง เลือกอนุญาตขณะใช้งานแอป ตอนนี้เลือกแท็บอุปกรณ์ นาฬิกา Multisport fēnix 8 ของคุณจะปรากฏที่นี่ เลือกแท็บแผนที่ที่ด้านล่างซ้าย แผนที่ปัจจุบันกำลังสตรีมผ่าน Wi-Fi หรือการเชื่อมต่อมือถือ โดยค่าเริ่มต้น Garmin Explore จะเริ่มดาวน์โหลด และสร้างแผนที่ออฟไลน์ Topo Active สำหรับตำแหน่งใด ๆ ที่แสดงบนแผนที่ การเลือกแท็บแผนที่ออฟไลน์จะแสดงแผนที่ใด ๆ ที่ดาวน์โหลดแล้ว สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมโปรดดูวิดีโอภาพรวมแผนที่ในแอป Garmin Explore ของเรา จากแท็บแผนที่เลือกไอคอน บวก ตามด้วยสร้าง1คอร์ส จะมีบทช่วยสอนที่เป็นประโยชน์ปรากฏขึ้น Topo Active ช่วยให้สามารถติดตามถนนเส้นทางและเส้นทางเดินป่าในท้องถิ่นได้ เราจะสร้างการวิ่งแบบรวดเร็วในช่วงพักกลางวัน เลือกไอคอนประเภทเส้นทางที่ด้านล่าง จากนั้นเลือกประเภทเส้นทาง เลือกการวิ่งและการเดิน ควรยกเลิกการเลือกเส้นทางตรงเพื่ออนุญาตสำหรับการติดตามเส้นทางหรือถนนที่เราเลือกไว้ ตอนนี้แตะที่หน้าจอเพื่อเลือกจุดเริ่มต้นของคุณ การแตะที่จุดใดก็ได้ที่มีถนนเส้นทางหรือเส้นทางเดินป่าจะสร้างเส้นทางของคุณ เมื่อเสร็จแล้วเพียงเลือกบันทึก ที่นี่คุณสามารถเปลี่ยนสีและชื่อของเส้นทาง จากนั้นเลือกเสร็จสิ้น ตอนนี้เลือกนำทาง แอป Garmin Explore จะเริ่มส่งเส้นทาง ไปยังอุปกรณ์ Garmin ที่ใช้งานร่วมกันได้ของคุณ จาก fēnix 8 ของคุณให้กดปุ่ม Start Stop เพื่อเลือกประเภทกิจกรรมที่คุณต้องการใช้ เลือกปุ่ม Start Stop เมื่อนาฬิกาของคุณได้รับสัญญาณ GPS ระหว่างกิจกรรมคุณสามารถกดปุ่มดาว เพื่อเลื่อนดูหน้าจอกิจกรรมต่างๆ รวมถึงแผนที่เส้นทางและเข็มทิศ กดปุ่ม Start Stop เพื่อสิ้นสุดการนำทางเมื่อคุณถึงที่หมาย และเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้คุณสามารถสร้างเส้นทางและส่งไปยังอุปกรณ์ Garmin ที่รองรับของคุณได้แล้ว ขอบคุณที่รับชม สำหรับความช่วยเหลือเพิ่มเติม โปรดสมัครรับข้อมูลช่อง YouTube ฝ่ายสนับสนุน Garmin และไปที่ support.garmin.com